เพื่อนๆนี่เจอโค้ชภาษาแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะโค้ชภาษาก็มาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็มาในเรื่องของการที่เราวันนี้ก็เป็นเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่เป็นวันจันทร์เนาะก็ขอให้ทำจิตใจให้สดใสร่าเริงเบิกบานค่ะเพื่อนๆเนาะทุกอย่างทำอะไรก็แบบมีความสุขนะคะ ก็เริ่มต้นด้วยความสดใสเนาะมีชีวิตชีวานะคะ ให้ดูต้นไม้นี้นี่นะคะ ก็จะเป็นแก๊งแก๊งของพลูทั้งหลายนะคะมีทั้งพลูราชินีนะคะพลูงาช้างพลูสนิมเนาะพลูปีกนกนะคะ ก็เขาก็นี่เลยค่ะแข่งกันเจริญเติบโตเนาะอย่างงามเลยนะคะนี่โค้ชภาษาก็มาแบ่งปันกันแบบนี้นะคะ ก็คือให้เรานะคะ นี่เลยนะคะ ก็มุมนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งค่ะ ก็ออกจะแบบแนวแนวธรรมชาตินิดนึงนะ ก็มองไปรอบๆนะคะภูเขาอยู่ด้านหลังนู้นเลยเลยรถไปด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นภูเขาเนาะต้นนู้นก็เห็นต้นเกาลัดนะคะ ก็ต้นนี้ก็คือมหาพรหมราชินีค่ะ อยู่หลังโค้ชภาษาเนี่ยนะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ด้วยความร่าเริงสดใสเบิกบานเนาะแล้วก็มองอะไรก็เป็นสีชมพูเนาะคิดหวังสิ่งใดหรือเจออะไรก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆตลอดสัปดาห์เลยค่ะเพื่อนๆ Love you ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ